เปิดรับแล้วนะครับสำหรับสมาชิกช่อง Money Hero ครับในกลุ่มปิด Facebook ระยะเวลานานถึง 6 เดือนใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ Line @MoneyHero ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับผม วันนี้นะฮะเรามาอัปเดตกันต่อสำหรับเซตตรงนี้ เราให้คำถามว่าไงนะ2ข้อใช่ไหมว่าตรงนี้จะเป็นแท่งในการกลับตัวได้ไหมถ้ากลับตัวเนี่ย วันถัดมาต้องเขียว ถูกไหมวันถัดมาต้องเขียวก็คือจะต้องเปิดขึ้นไปนะครับ 1,570 1,580 อะไรก็ว่าไปหรือถ้าไม่กลับก็ต้องหลุดลงไปเลย5440วันนี้ คุณพี่เขาทำยังไงรู้ไหม Copy เนี่ยแท่งของวันที่20คือการ Copy แท่งวันที่17เว้ยแต่ ทั้งเล็กกว่าทั้งสั้นกว่า <laughs> คือแบบ มึงทำอะไรวะเนี่ย <laughs> มึงทำอะไรกันเนี่ยนะครับไม่รู้จะว่าไงอ่ะแท่งนี้ไม่มีนัยยะใดๆนะครับ ถือว่าไม่เกิดขึ้นแล้วกัน คำถามยังคงเหมือนเดิมครับมันจะเป็นการกลับตัวได้ไหมฮะถ้ากลับตัวก็ต้องยืนอย่างต่ำๆนะครับ1568นี่ต้องยืนได้แต่ถ้าหลุดก็หลุดลงไปเลยครับยังคงใช้ แนวรับเดิมนะฮะ1544หลายๆคนออกมาพูดแล้วนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเซ็ตมันไม่อยู่แล้ว 1,500 ก็ไม่อยู่ เราอาจจะเห็นเลข 1,400 1,300 หรืออะไรยังไงก็ว่าไป คือมันเกิดได้ทั้งนั้นแหละทั้งสองกรณีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าเกิดจะมองขนาดนั้นนะ มันก็ต้องมองว่าตรงนี้มันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ มันจะมีการคงตัวจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ได้เมื่อไหร่นะฮะผมก็ต้องมองว่ามันต้องเกิดจาก2สิ่งนี้ครับสิ่งแรกก็คือนโยบายทางการเงินที่มันมีเสถียรภาพแล้วเช่นหลังจากนี้จะมีการขึ้นดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้นะ คือมันต้องมีนโยบายที่วางออกมาแล้วอะตอนนี้ยังไม่มียังงงๆมึนๆอยู่เลยนะครับขึ้นเดือนนี้เนี่ยยังไม่เอาปรับเป็นเดือนหน้าดีกว่าแล้วเดือนหน้าถัดไปมันจะเป็นอะไรยังไงก็ยังไม่รู้กับอย่างที่สองครับคือการคุมเงินเฟ้อให้ได้ซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อก็ยังคงมากขึ้นทุกเดือนนะเทียบกันเป็นรายเดือนได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ก็เบรกตั้งไม่รู้จะกี่สถิติแล้วนะครับ ก็ยังคงมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาที่เดิมครับถ้าเซ็ตจะยังคงมีความแข็งแกร่ง คือถ้าเทียบกับสภาวะเศรษฐกิจคงไม่ต้องเทียบกันแล้วเนาะเพราะสภาวะเศรษฐกิจก็อย่างที่พวกเราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งมันไม่ได้ดี แล้วมันก็ไม่ได้ดีมาตั้งนานแล้ว เซ็ตเนี่ยต้องมาเทียบกับความคาดหวังนะแล้วก็ความคาดหวังก็ จะต้องอิงกับพื้นฐาน 2 ประการที่ผมได้เล่าไปก่อนอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะก็ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับถ้ามันจะเป็นขาลงจริงๆผมก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสนะสำหรับการที่เราจะได้หุ้นคุณภาพดีในราคาที่มันต่ำจนต่ำจนไม่เคยเห็นว่ามันต่ำขนาดนี้อย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยในโซนเนี้ยมันก็เป็นโซนที่เฮ้ยเราซื้อปตท.ในราคา20กว่าบาท ซื้อมิ้น13บาทอะไรเงี้ย ซื้อ BTS ในราคาแบบโฮมโปรโคตรต่ำคือมันเป็นบรรยากาศที่เฮ้ยเราเห็นของคุณภาพดีซึ่งมันก็คุณภาพดีนึกออกไหมฮะ ต่อให้มีโควิดมาขายได้ลดลงนั่นนู่นนี่ ของคุณภาพดีมันก็คุณภาพดีอยู่ดีนะครับแต่ราคามันเซลล์ลงมาจากอะไรก็ไม่รู้ความกลัวความโลภความอะไรสักอย่างนะครับ เราได้ของดีในราคาที่มันถูกมันก็ย่อมดีกว่าเนาะก็เอาไว้วางกลยุทธ์แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ติดตามสถานการณ์ติดตามที่รายการนี้ก็ได้นะครับโอเคเกินพอแล้วนะแล้วก็วันนี้ยังไม่ได้อัปเดตตัวอุตสาหกรรมให้นะอัปเดตปล่อยไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าวันนี้มีหุ้นติดสแกนอะไรบ้าง ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ 21 มิถุนายน ปี 2565 มีหุ้นตัวไหนที่ติดสแกน เรามาดูไปพร้อมกันครับมีไหมฮะ มีไหม โอ้โหมีมา4ตัว อ่ะไล่ไปทีละตัวนะครับตัวแรกคือ AAV ทรงสวยใน Time Frame Day ยังไม่เท่าไหร่15นาทีน่าจะไหว น่ะ ใน15นาทีนะครับ คือถ้ายืนตรงนี้ได้นะฮะผมว่ามีจังหวะให้เล่นครับแนวต้านอยู่ที่ประมาณ3บาท แนวรับก็เนี่ย 2.88 นะถ้ามันยืนได้นะ โอกาสที่จะไปเทส3บาทไม่น่ายาก ต่อด้วย ERW คือ2ตัวนี้ เป็นอะไรที่แบบมันติดสแกนทั้งวันเลยนะเท่าที่ผมดูนะมี AAV กับ ERW เนี่ยมาแบบสโลแกนการเปิดเมือง <laughs> อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ดูนะฮะตัว ERW เนี่ยถือว่ายืนได้ในรอบที่แบบโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่อ่ะถามว่าโรงแรมกลับมากำไรอะไรยังไงหรือยังผมก็เฉยๆนะแต่ดูดิ นะครับ เป็นการยืนที่แบบ ครั้งแรกนะเนี่ยหลังจากที่โควิด ใช่ไหมนี่เลยนี่ตั้งแต่โควิดลงไปเนี่ย4 จุดเท่าไหร่เนี่ย 4.18 ล่วงไปนี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาเทส ที่เดิมนะ ทุกอย่างกลับมาแล้วเปล่าวะ แนวต้านแน่นอนครับต้องใช้เป็น 4.18 อยู่แล้ว แล้วก็ใน time frame day สวยนะครับ15 นาทีเป็นไง สวยนะฮะยืนได้ volume มาเพียบเลย น่าสนใจนะครับตรงนี้ก็ยังเพียบนะฮะ ก็แนวรับโซนนี้ได้นะครับแนวต้านอย่างที่พูดไปเมื่อกี้หุ้นพิโม ติดมาล่าสุดตรงนี้เสียทรงไปแต่ว่า ถ้าเกิดเราเริ่มนับใหม่ เราก็จะเห็นได้เลยว่าตัว low ของเขาเนี่ยมัน1ใช่ไหมอ่ะนับมาตั้งแต่ก่อนอันนี้ก็ได้นะฮะตัว low เนาะ1นะครับ2 3 4 5 low เป็นไงฮะยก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 ทุกครั้งเลยแต่ว่าตัว high เนี่ย ผมตีว่ามันเท่าเดิมแล้วกันนะเพราะว่าในตำแหน่งที่ขึ้นไปเนี่ยมันเคลียร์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 เพิ่งยืนได้ครั้งแรก เพิ่งยืนได้ครั้งแรกนะครับถ้าเล่นในจังหวะ จะเรียกจังหวะนรกนะ จังหวะ สภาพเซตแบบนี้นะครับ ก็ต้องเล่นสั้นๆเอาไว้ก่อนแล้วก็ต้องเล่นน้อยๆไว้ก่อนนะครับ stop loss วางไว้ที่แนว gap ครับ 3.6 เนี่ยตรงนี้นะครับ 3.62 ก็ตี 3.6 แล้วกัน แนวรับ 3.8 TAPS TAPAC สวยมากพูดชื่อยังไม่จบเลยต้องร้องโอ้โหเลยนะครับตรงนี้ยืนได้แล้วนะครับแนวต้าน 3.8 เนี่ย 3.86 ครับ time frame 15 นาทีสวยมากๆแน่ๆเลยโอ้โห ดูดิ แสดงว่าก้อนสุดท้ายนี่มันดีมาก นี่ไง เห็นไหม ก้อนสุดท้าย ตอนตลาดปิด 2.6 ล้านหุ้นคุณพระมันต้องมีอะไรวันนี้ ต้องมีอะไรให้เล่นแน่ๆเลยนะครับ รอติดตามดูเลยนะครับแนวต้านอย่างที่พูดไว้เมื่อกี้นะครับ 3.86 เผลอๆทะลุฮะอีกชุดหนึ่งที่ติดสแกน AV นี่พูดไปแล้ว NBC อันนี้ก็สวย NBC ใน Time Frame Day ตรงนี้เป็นการกลับตัวเลยนะครับแนวต้านอยู่ที่ 2.9 แล้วใน Time Frame 15 นาที ยืนได้เหมือนกัน สวยเหมือนกันนะครับมี volume เข้ามา ก็แนวต้านที่เดียวกันฮะ 2.9 TWPC กลับมาดูที่ Time Frame Day ก่อนสวยครับตัวนี้กลับตัวแล้วแนวต้าน 7.35 ครับใน Time Frame 15 นาที สวยเหมือนกันแต่ว่าผมว่าน้อยกว่า NBC เพราะว่าตัวนี้มี volume แหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบร้อนแรง เร็วแรงอะไรประมาณนั้นนะครับแนวต้านให้ที่เดิมครับ 7.35 เท่ากับ Time Frame Day Stop Loss เอาไว้ที่แนว gap ไหมจะได้เร็วหน่อย 6.55 หรือว่าใช้ 6.35 ก็ได้เช่นกัน โอเคจบลงไปแล้วนะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดตัวเองไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่จะถามคำถามทิ้งไว้นะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อตัวนี้ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของค่าเงินนะครับการเทรดคู่ค่าเงินเป็นอย่างไร Forex คืออะไร สินค้านี้มีความสำคัญยังไง สามารถเทรดได้ทั้งขาขึ้นขาลง แล้วก็สามารถล็อกประกันความเสี่ยงได้ด้วย leverage ได้ด้วยเนี่ยนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดคอร์ส Forex มือใหม่รุ่นที่ 3 จับมือเทรดเลยนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลย โอเค อ่ะ ไปครับ พูดคุยกันต่อครับ สอบถามหน่อยค่ะ ราคาที่เป็น projection เนี่ย ตอนก่อนเปิดตลาดมันมีนัยยะสำคัญอะไรไหมคะคำตอบครับ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับทำไมมึงตอบแบบกำปั้นทุบดินอย่างนี้ เดี๋ยวใจเย็นๆสิ มันจะต้องดูปัจจัยแวดล้อมตรงนั้นด้วยนะฮะ เพราะตัว projection เนี่ยมันคือราคาที่เอามาขู่กัน วาง bid วาง offer ขู่กัน ซึ่งถึงเวลาจริงๆ แม่งชักออกก็ยังได้เลยนะ มันจะมีนัยยะก็ต่อเมื่อไอ้ที่มันวางไว้อะมันวางไว้จนเกินระยะเวลา จนเกินที่แบบฉิวเฉียดแล้วมันจะตลาดจะเปิดดีไม่เปิดดี นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีขนาดว่าต้องมีนัยยะทุกครั้งครับ แต่มันจะมีนัยยะก็ต่อเมื่อ demand หรือ supply ตรงนั้นน่ะมันยังไม่หายไป แม้ช่วงใกล้ที่ตลาดจะเปิดแล้วก็ตาม โอเคนะครับ สอบถามครับ เคยใช้ Big Lot ในการดูทิศทางของหุ้น แต่ช่วงหลังดูบางตัวมี Big Lot แต่ราคาดิ่งหนัก เราจะดูอย่างไรครับว่า Big Lot มีนัยสำคัญที่จะทำราคากัน อันนี้ก็ดูยากเหมือนกันครับ เพราะว่ามันก็มีมาหลอกๆเพียบเลยฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการหลอกซะมากกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหลอกหรอก แต่ว่ามันเป็นการโอนหุ้นจากคนหนึ่งนะฮะไปหาอีกคนหนึ่งซึ่งตกลงกันสองคนแหละ คือกูก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร คือแบบไม่ได้มาเกี่ยวกับตลาด คือแบบว่าอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจ เช่นมีการเข้ามาในกลุ่มบางกลุ่ม หรือแบบอาจจะโยนจากพ่อไปลูก จากพ่อไปเมียคนที่หนึ่งคนที่สองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ ซึ่งมันก็ทำได้ไง มันเป็นเหมือนกับสินทรัพย์ของเขาอ่ะเขาก็สามารถยักย้ายถ่ายโอนอะไรอย่างนี้ได้ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องมาทำราคาทุกครั้งเสมอไป มันไม่แน่นะครับ แต่ว่าแต่ก่อนก็มีจริงๆนะฮะ แต่ก่อนก็ไม่ได้ไกลครับ ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ก็แบบว่าถ้าเกิดมี big lot เข้ามาที่จะมาเล่นเพื่อทำราคาก็มี เพราะฉะนั้นนอกจาก big lot แล้วเนี่ยอาจจะต้องดูในเรื่องของการวาง stop loss ด้วยนะครับ ก็ถ้าวาง stop loss ไม่ลึกแล้วคิดว่าพอที่จะเล่นได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เล่นหุ้นมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดมันเสี่ยงไม่มาก มันมีความน่าสนใจที่จะ take profit ได้สูงอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจก็ลองดูนะครับ SICT กับ Human ในเชิงพื้นฐานส่วนตัวอาจารย์พืชชอบตัวไหนมากกว่ากัน อันนี้จะตอบได้ไหมเนี่ย มันไม่น่าจะตอบได้นะครับ ก็ขอข้ามแล้วกันนะครับ สวยทั้งคู่ฮะ นะสวยทั้งคู่ สอบถามอาจารย์พืชครับ หุ้นเซเว่นน่าจะเป็นเซเว่นอัพนะฮะเซเว่นวอ4ใกล้หมดอายุแล้ว แต่ราคาแปลงสิทธิ์ไม่มีในตาราง ราคาแม่อยู่ที่ 1.02 แบบนี้เราจะแปลงสิทธิ์ได้อย่างไร มีสิครับ ไม่มีเหรอครับ ให้เข้ามาที่ตัว set.or.th นะครับ หลังจากนั้นพิมพ์ 7 up เลือกเลย 7 up ว4นะครับ จากนั้นเราก็เลือกที่สิทธิประโยชน์ก็ได้ เราก็จะเห็นเลยนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นให้ดูว่า 14กค65 นะฮะ XE แปลงสภาพ ราคา 2.25 ราคาแปลงนะครับ อัตราส่วนในการแปลง นี่1วอได้1หุ้นนะฮะ แปลว่าใครที่มีวออยู่ ขอดูราคาวอหน่อยนะ 7 up วอ4 2 สตางค์นะครับ ราคา 2 สตางค์เนี่ย คุณเพิ่มเงินอีกเพียง2บาท25 เท่านั้น คุณก็จะได้รับ 7 up ตัวแม่ในราคา 1 บาท โอ้โห จอร์ดมันน่าแปลงไหมล่ะเนี่ยนะต้นทุนในการแปลง 2 บาทกว่าแปลงมาได้หุ้นราคาบาทเดียวนะครับ อย่าไปแปลงเลยครับอันนี้ก็ปาทิ้งอย่างเดียวครับ ต้องดูพลังงานครับ ช่วงนี้โดนเทหนักมาก ถ้าไม่มาเซ็ตก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ ก็เห็นด้วยนะฮะกับคุณพ่อจ๋านะครับ เพราะว่าตัวเซ็ตเนี่ยมันก็จะอ้างอิงกับ3 sector ใหญ่ๆนะฮะก็คือ Energy นะพลังงานFinance ใช่ไหมกลุ่มแบงก์ใน Finance ก็มี Finance Non Bank Insurance แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ ICT พวกนี้จะเป็น sector ใหญ่ๆ ทั้งหมดก็มันก็จะอิงตามนี้ครับถ้าพวกนี้มันวิ่งไปทางไหนเซ็ตก็จะอิงไปตามนั้นก่อนครับ SICT ขอแนวโน้ม SICT เป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังพักตัวอยู่ครับผมแนวต้าน 9.2 East Water เท่าที่ดู 6.2 เริ่มไม่หลุด คิดว่ารับที่ 6.2 เสี่ยงน้อยแล้วใช่ไหม ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยว ใช่เหรอ เริ่มไม่หลุด เฮ้ย ใจเย็น เนี่ย ตอนนี้ก็อาจจะมาเม้นว่า เฮ้ย มัน 7.5 เนี่ยมันแข็งนะ มันไม่หลุดนะ มันมีการแบบยักขึ้นมาได้ด้วยนะ เฮ้ย ยังไม่รู้หรอกครับนะยังไม่รู้หรอก แล้วก็อยากให้ไปติดตามด้วยนะฮะว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยดีครับ มันมีแต่ข่าวร้ายครับสำหรับ East Water นะครับ ATS อะไรวะ เฟอร์ R 14 บาท คืออะไรครับ คืออะไรครับ <laughs> ATS FERR คืออะไรฮะ มาถามว่าคืออะไร ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันคืออะไร แต่ถ้าผมเดานะครับ เขาน่าจะพิมพ์คำว่า ATS ที่แปลว่าระบบในการฝากถอนใช่ไหม แล้วก็น่าจะแปลว่าฟรีนะฮะ น่าจะเป็น FEE ถูกไหมแต่ว่าไม่เดาแล้วกันนะครับ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยผมไม่รู้เหมือนกันครับคำถามไม่ชัดเจนแต่ถ้าเป็น ATS fee ก็คือค่าธรรมเนียมในการเก็บนั่นแหละฮะมันก็จะเก็บเฉพาะตัวบัญชี cash 14 บาท PPM ทำ pattern กลับตัวไหม PPM อู้สวยครับอันนี้ มองว่าเป็น pattern ในการกลับตัวได้ครับผม stop loss 2.6 ครับสวยนะฮะโอเคอ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะ add มาเป็นเพื่อนกันครับที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ ข่าวสารคอร์สอีบุ๊กใครอยากจะสอบถามอะไรสามารถสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย